สวัสดีครับเพื่อนครับ ผมมโนกนขกครับ ไม่ได้มา สนทนาธรรมกับเพื่อนหลายวันนะประมาณ 3-4 วันนะ เพิ่งกลับมาจาก ต่างจังหวัดนะไปภารกิจต่างจังหวัดมา ก็ผมไปจังหวัดนครนายกมาฮะ ด้วยการนำพาของ พี่ด็อกเตอร์หนึ่งนะฮะด็อกเตอร์หนึ่งน่าจำได้นะ ด็อกเตอร์หนึ่งที่ผม เคยเล่าให้เพื่อนฟังอ่ะ ด็อกเตอร์กศนนะ ถ้าใครตามผมน่าจะทราบนะว่าท่านคือใคร เป็นคนคุณภาพของประเทศนี้ฮะด็อกเตอร์หนึ่งนะฮะท่านก็เป็นสะพานบุญ ส่วนผมไปวัดนะฮะ ผมไปวัด ลำบัวลอยมาฮะวัดลำบัวลอยอำเภอ บางพลีนะจังหวัดนครนายกนะฮะ ไปบวชเนกขัมมะนะฮะ เพื่อนๆถ้าคน ชอบอ่านหนังสือหรือคนฝักใฝ่ทางพุทธศาสนาเราน่าจะทราบนะเขาเรียกว่า เนกขัมมะนะฮะเป็นการบวช เหมือนบวชชีพราหมณ์นะฮะ บวชถือศีลแปดนะฮะถือศีลแปดนะฮะ ศีลแปดมีอะไรเพื่อนๆน่าจะรู้จักนะ น่าจะรู้จักศีลแปด ก็ บวช ไม่ต้องโกนหัวฮะคือ นุ่งขาวห่มขาวแล้วก็ ฉันข้าวสองมื้อนะเหมือนเณรนะเหมือนเณรเหมือนพระสองมื้อ ก็ตื่นเช้าตี 4:30ก็สวดมนต์ ทำวัดเช้านะฮะแล้วก็ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังโห ประทับใจมากนะก็ต้องกราบขอบคุณ อาจารย์นะที่สั่งสอน ในรุ่นนี้นะผมรุ่นหนึ่งนะรุ่น หนึ่งของ ท่านแม่ชี สุกัญญา ถาวรสิรินะฮะแม่ชีสุนะฮะแม่ชีสุของเราไป search ดูชื่อท่านได้นะ ท่านก็เป็น คนที่มีชื่อเสียงพอสมควรน่ะ สุกัญญา ถาวรสิรินะไป search ดูได้นะ แล้วก็ พี่ด็อกเตอร์หนึ่งก็เป็นสะพานบุญพาผมไปปฏิบัติธรรมนะฮะแล้วก็รุ่นผมนี่จะมีหกท่านนะมีกัลยาณมิตร6ท่านนะฮะ นะครับก็ประทับใจมากก็มีน้องหมวยมี คุณนกมี คุณน้อยมี พี่นิดนะฮะ มีผู้หญิง4คนแล้วก็มีด็อกเตอร์หนึ่ง พี่ชายผมคนหนึ่งแล้วก็ผม ผู้ชาย2ผู้หญิง4ก็รุ่นนี้มี6คน ปฏิบัติธรรมด้วยกัน3วัน3คืนนะฮะก็ สวดมนต์ภาวนาทำนู่นทำนี่ก็แล้วแต่จริตคนนะเขาไม่บังคับนะว่าวันๆคุณจะทำอะไรแต่ว่าคุณต้องตื่นเช้าอ่ะสวดมนต์ แต่ผมประทับใจนะสวดมนต์นี่ก็มีแปลด้วยไงเพราะว่าปกติเราก็เหมือน นับถือ พระเหมือนนกแก้วนกขุนทองอ่ะเวลาสวดมนต์ไม่รู้หรอกแปลว่าอะไรผมมาที่นี่ผมรู้เลยว่าแปลว่าอะไรเพราะว่าเวลาสวดมนต์เนี่ยเขาจะแปลหมดเลยนะแปล นะโมตัสสะภะคะวะโตเนี่ยแปลว่าอะไรยังไงนะ เขาจะแปลหมดเลยนะโมตัสสะภะคะวะโตเนี่ยขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นอะไรเงี้ยนะ อรหัง อรหัตโตแปลว่าอะไรเนี่ยซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสประมาณนั้นนะ ไม่อยากเล่าเดี๋ยวเพื่อนเบื่อ <laughs> เพราะว่าคนเราจริตไม่เหมือนกันนะก็แต่ว่าได้ผลนะคือ เราท่องไปปุ๊บเรารู้เลยว่าแปลว่าอะไรเราก็เลยเก็ตไง แล้วท่านแม่ชีเนี่ยอาจารย์เนี่ยเขาจะสอนดีมากนะ ผมเกิดมาอายุ54ปีเพิ่งมารู้ที่นี่ฮะว่า มี3อย่างนะเนี่ยไหนๆเล่าแล้วเล่าให้ฟัง หนึ่งเจริญสติ คนเราต้องมีสติอันดับหนึ่งนะฮะ สองเนี่ยแม่ชีบอกว่าสองนี่อะไรอ่ะรู้ไหมไม่ให้มี3อย่างให้เลือกมีเจริญสติมีนั่งสมาธิมีเดินจงกรมอันไหนให้เรียงกันนะ หนึ่งอ่ะคือเจริญสติ สติคือกำหนดอิริยาบถของเราอ่ะมีสติในปัจจุบันเนี่ยมึงทำอะไรอยู่ ปัจจุบันเนี่ยทำอะไรอยู่มึงคิดเอง กำลังกินข้าวก็คือกินกำลังเดินก็เดินกำลังนอนก็นอนคือมีสติในหนึ่ง สองนี่ให้ตอบว่าอะไร ผมก็ไปตอบผิดตอบว่าสองต้องนั่งสมาธิแน่นอนแต่ไม่ใช่ฮะ สองคือเดินจงกรม มันต่อเนื่องไง พอคุณมีสติเนี่ย มีสติ กำหนดอิริยาบถปัจจุบันเนี่ย คุณก็ต้องเดินจงกรมเนี่ยมันก็เป็นอิริยาบถไงเดินแบบ9 1 9 2ยก1ยก2อะไรเงี้ยนะไม่อธิบายหรอกเอาไงว่าคือเดินจงกรมอ่ะถ้าคนปฏิบัติจะรู้มันก็ไม่ง่ายนะ คือกำหนด มีสติแล้วกำหนดอิริยาบถเราอะว่าเรา เวลายกเท้าเวลาวางอะไรอย่างเงี้ยนะเรารู้ตัวไง ไม่ใช่ว่าสุ่มสี่สุ่มห้าเต้นแรปเต้นแรงเต้นกาเนี่ยมันต้องมีสติ อันที่สามก็คือนั่งสมาธินะ สามอย่างนะนั่งสมาธิก็กำหนดลมหายใจเข้าออกพุทโธนู่นนี่นั่นก็ศึกษาไปนะใครอยากรู้ก็ไปศึกษาเองแล้วกันนะฮะ มันสอนกันไม่ได้ครับเรื่องพวกนี้สอนกันไม่ได้มันอยู่ที่จริตคนแล้วก็อยู่ที่ อยู่ที่ตัวเราด้วยนะบางคนสอนแทบตายไม่รู้เรื่องหรอกบางคนพูดแป๊บหนึ่งรู้เลยอะไรเงี้ย นะครับ เก็บมาเล่านะครับ อย่างเราอ่ะ มีสติทุกอย่างก็โอเคนะครับมีเมตตามีกรุณามีมุทิตามีอุเบกขานี่ก็จบละนะไม่ต้องอะไรมากมายธรรมะคือธรรมชาตินะธรรมะไม่ฝืน ธรรมะคือเรื่องของธรรมชาตินะฮะ ก็ ไปทริปนี้ผมได้อะไรมาเยอะเลยเพราะว่าผมจริงๆผมเป็นคนเถื่อนๆนะ คนถ้าพูดหยาบๆภาษาบ้านเราคนเหี้ยแหละผมอ่ะ วัดก็เข้าเหล้าก็กินอะไรเงี้ยนะแบบเหี้ยเลยผมอ่ะบอกให้อารมณ์ร้อนด้วยใจร้อน คือมีอะไร ที่ไม่สบายใจเลยผมจะแสดงออกเลย จะชักสีหน้าหรือจะ ทันทีเลยถ้าผมโมโหอะไรมันจะ คล้ายๆว่าควบคุมอารมณ์ไม่ค่อยอยู่ นะฮะแต่อายุมากแล้วเราก็ต้องรู้แล้วต้องมีสติแต่พอ มาปฏิบัติธรรมนี่รู้เลยนะ มาเข้าวัดนี่รู้เลยว่าสติสำคัญที่สุดนะ เหมือนอาจารย์พยอมท่านพูดนะโกรธคือโง่โมโหคือบ้านะมึงอย่าไปบ้าแล้วกันประมาณนั้นนะแล้วก็รักษาถ้าคนเรารักษาศีลห้าเนี่ย โลกนี้ไม่มีสงครามโลกนี้จะสงบสุขแค่รักษาศีลห้าไม่มีการลบราฆ่าฟันกันหรอกทำได้ไหมล่ะศีลห้านะ นะครับแค่ข้อหนึ่งปาณาติปายังทำไม่ได้เลยใช่ไหม เห็นยุงเห็นแมงสาบก็ไล่กระทืบไล่ตบแล้วใช่ไหม ประมาณนั้นนะก็เล่าให้ฟังเก็บมาเล่า ไปทริปนี้ก็ อยากจะเล่าให้ฟังเขาก็ให้ทำประโยชน์นะเราจะทำอะไรก็ทำไปนะ ผมก็ กูจะทำอะไรดีว่า ผมก็เลยเลือกเอา ล้างห้องน้ำผมชอบคือจริตไงอยู่ที่จริตไงผมชอบน้ำไงเข้าห้องน้ำเลยผมก็ล้างขัดล้างห้องน้ำห้องน้ำก็ห้องน้ำวัดนะเพื่อนๆน่าจะรู้ค่อนข้างจะ สกปรกนิดนึงเนี่ยผมก็ทำความสะอาดห้องน้ำแบบอ่างอาบน้ำ โถขี้โถเยี่ยวเนี่ยผมก็ทำความสะอาดเนี่ยก็โอเค ก็สะอาดพอสะอาดแล้วใครเข้าห้องน้ำเนี่ยเขาเรียกว่าที่ปลดทุกข์ใช่ไหม มันก็มีความสุขฮะ ไปปลดทุกข์อ่ะใช่ไหมมีความสุขนะเข้าไปขี้แล้วก็สะอาดไม่เข้าไปแล้วเหม็นแมงอะไรก็ไม่รู้ใช่ไหมล่ะ เข้าห้องน้ำแล้วมันสะอาดมันมีความสุข เขาถึงเรียกว่าที่ปลดทุกข์ไง ผมเลือกตัวนี้นะผมจองเลยห้องน้ำนี่กูจอง ก็เลยได้ล้างห้องน้ำล้างให้ห้องน้ำพระด้วยห้องน้ำโยมนู่นนี่นั่นก็ คือไปทริปนี้ผมจองห้องน้ำอย่างเดียวแล้วก็ได้ทำประโยชน์นะ เรื่องเก็บขยะแยกขยะนู่นนี่นั่นก็ทำแล้วแต่ นะครับก็เลยเก็บมาเล่าให้เพื่อนนะ เพื่อนฟังนะครับเดี๋ยวเอ๊ะมึงหายไปไหนหลายวันไม่โหนกประมาณนั้นนะฮะก็เก็บมาเล่าก็ เล่าให้ฟังว่า คนเรามีสติ มีสติสักอย่างเราชนะทุกอย่างได้นะ โกรธคือโง่โมโหคือบ้าเวลาจะพูดอะไรเหมือนกันใช้สติก่อนนะไม่ใช่ด่าเข้าไปแล้วมันถอนคำพูดไม่ได้นะคำพูดเป็นนายเรานะใช่ไหม ไปด่าคนนู้นคนนี้เนี่ย เขาฟ้องได้นะครับข้อหาหมิ่นประมาทติดคุกด้วยนะครับโดนปรับด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาพูดเนี่ยคำพูดเป็นนายเราคิดก่อนพูดกันแล้วกันนะครับ แล้วเรื่องเวลาเนี่ย เวลาเป็นสิ่งเดียวในโลกที่ทุกคนเหมือนกันหมด ไม่ว่าคุณไม่ว่าผมไม่ว่าใครก็ช่างผู้ดีตีนแดงเจ้าสัวรวยหมื่นล้านพันล้านร้อยล้านเนี่ยนะ มีเท่ากันคือเวลานะครับ ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบใครนะ มันอยู่ที่ว่า เราจะใช้เวลา ของแต่ละวันเนี่ยทำอะไรนะฮะ ใครจะใช้เวลาให้มีค่า กว่ากันคุ้มค่ากว่ากันนะฮะคือ เท่ากันหมดนะครับไม่มีใครหรอกเอ้ยมึงมีเวลามากกว่ากูกูมีเวลามากกว่ามึงใช่เพราะฉะนั้นเวลาเท่ากันหมด อยู่ที่เราอยู่ที่มึงนะครับก็เก็บมาแล้วครับบุญรักษาคนคิดดีทำดีครับออกบ้านใส่แมสเข้าบ้านอาบน้ำสระผมครับ ก็ กราบขอบพระคุณแม่ชีสุกัญญานะครับถาวรสิริกราบขอบพระคุณกัลยาณมิตรทุกคนนะครับกราบขอบคุณด็อกเตอร์หนึ่งครับพี่หนึ่งของผมนะครับที่เป็นสะพานบุญพาผมไป ในที่ดีๆนะครับแล้วก็ประทับใจมากแล้วครั้งหน้าก็คงไปอีกทีครับสวัสดีครับบุญรักษาคนคิดดีทำดีครับสวัสดีครับ